สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะทำการติดตั้งปลั๊กอินอีกตัวนึงนะครับ เป็นตัวที่ ใช้สำหรับการ หยิบของลงตะกร้านะครับโชว์สินค้านะครับโชว์ราคานะครับ ทีนี้ในการติดตั้งครั้งนี้นะครับ เราจะใช้ไฟล์ที่ชื่อว่า hikashop นะครับ ไฟล์ที่เป็น hikashop นะครับทำการติดตั้งตามนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับทางซ้ายมือนะครับ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบ เข้าสู่หน้า Control Panel ตัวนี้นะครับทางซ้ายมือจะมีคำว่าติดตั้งส่วนเสริมนะครับคลิกติดตั้งส่วนเสริมนะครับ ตัวกลางนะครับก็เป็นปุ่มเขียวนะครับหรือทำการเลือกไฟล์นะครับก็จะทำการเลือกไฟล์แบบนี้ นะฮะ ทีนี้ในไฟล์ตัวนี้ครับชื่อว่า Hika นะฮะ hikashop ตัวนี้นะครับตัวนี้นะฮะ hikashop นะครับคลิกเลือก hikashop คลิก Open นะครับ Open ก็จะทำการติดตั้ง นะครับ ในส่วนแรกนะครับเมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนที่1นะครับเป็น Accessory นะครับ Shop Accessory ส่วนที่2ก็คือเป็น Product Layout นะครับ ส่วนที่3เป็น Location นะครับสิ่งที่จะปรับก็คือ Location ตรงนี้นะครับส่วนที่3นะครับประเทศครับเลือกประเทศไทยนะครับ THI นะฮะ TH เนี่ย Thailand นะครับ Thailand จังหวัดเชียงใหม่ นะฮะเชียงใหม่ นะครับที่อยู่นะครับระบุได้เลยนะครับบ้านเลขที่อะไรสมมติผมบ้านเลขที่49ตำบลอะไรนะฮะ อำเภออะไรนะครับ เบอร์โทรศัพท์อะไรก็ลงได้เลยนะครับ ถัดมานะครับตัวที่4นะครับเป็น main parameter นะครับ สกุลเนี่ยเป็น EU นะฮะปรับเป็น THB นะครับก็หาตัว T นะครับ THB นะครับ โอเคเจอแล้ว มี VAT ไหม มี VAT ไหมมี tax ไหมถ้ามีก็เติมลงไป พร้อมเพย์มีหรือไม่พร้อมเพย์ก็จะเป็นอีเมลนะครับ แล้วถ้าเรามีอีเมลก็ ซึ่งสมัคร ไม่ใช่ PayPal นะครับ PayPal ก็ใส่อีเมลของเราลงไปได้นะครับอันนี้ผมเว้นไว้ไม่ใส่กด save นะฮะปุ่มเขียวกด save กด save ทีนี้มันก็จะมาเริ่มในหน้าแรกสำหรับการสร้างสินค้าและ ในส่วนแรกนะครับ main option ตัวนี้ main option นะครับ ชื่อสินค้าตอนนี้ผมขอเป็นถุงมือ นะฮะ ถุงมือจักรยาน แบบนี้นะครับ รหัสผมตั้งเป็น A เป็น A แล้วกันนะครับ A 001 รหัสตัวแรกของผมนะครับ จำนวนสินค้าของผม ผมว่าในสต็อกของผมเนี่ยอาจจะมีซื้อมา 1 โหลแล้วกัน เป็น 12 ชิ้น นะครับ 12 ชิ้น หมวดหมู่นะครับ แล้วก็ต่างๆ พวกนี้ไม่ต้องยุ่งกับเขานะครับ ปล่อยทิ้งไว้ ถัดมาด้านขวามือครับ Image and File นะครับ เลือกรูปภาพแล้วแหละ กดลูกศรขึ้นนะฮะ Upload Image นี่ แล้วก็หารูปนะครับ ถุงมือนี่ผมก็มีถุงมือรูปประมาณนี้ ก็หยิบจับลงไป หยิบจับลงไป แล้วก็กด Open รูปจะทำการโหลดขึ้นมาแบบนี้ โอเค ถัดมาด้านขวามือนะครับ เป็นแคตตาล็อกนะฮะ ราคาเท่าไหร่ดีครับ ราคา 299 บาท หน่วยเป็นบาท ราคาจำกัดไหม ตรงนี้เป็น default ได้ไหมครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ ปล่อยทิ้งไว้คำอธิบายผมก็จะพิมพ์คำอธิบายล่างซ้ายนะครับ เป็นถุงมือจักรยานนะครับ ถุงมือจักรยานราคา ถูก นะครับ เนื้อผ้า ระบาย เนื้อผ้านิ่ม นะครับ ระบายความร้อน ได้ดี นะครับนี่ก็เป็นการโฆษณานะครับ ต่อไป SEO ครับ SEO ตัวนี้นะครับ Title Page ก็จะพิมพ์เป็นถุงมือจักรยาน นะจักรยานนะครับ ตัวแบรนด์ URL ก็เว้นไว้นะครับ Data ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเช่นเดียวกันครับ Copy ตรงนี้มาใส่ได้ นะครับ ส่วนคำหลักเนี่ยนะฮะ คำหลักส่วนใหญ่ก็จะเป็น ในส่วนที่ คนส่วนใหญ่จะ search ค้นหาซื้อใน Google เนี่ยเขา search ใช้คำว่าอะไรเป็นหลัก ตัวนี้เราอาจจะไปค้นหาใน Google Trend ได้นะครับ ถัดมาทางขวามือ นะครับ ทางขวามือก็เป็นเกี่ยวกับ ปริมาตรของสินค้าที่จะขายนะฮะ เป็นกรัมแล้วกัน เป็นกรัม 200 กรัม โอเค2ขีด กว้างคูณยาวคูณสูง นะครับ ไม่มีก็เว้นไว้ นะครับ ต่อไปหมดแล้วแหละ ส่วนอื่นไม่ต้องตั้งมัน ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับ กดบันทึกและปิดนะครับ บันทึกและปิด นะครับผมจะลอง preview ดูนะครับ นี่ฮะมาแล้ว มาแล้วครับ เป็น product list นี่ฮะ product list นะฮะก็จะมีสินค้าให้เห็นตัวนี้แหละ คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไป ก็จะมีให้เห็นแบบนี้นี่ก็คลิกดูได้ครับ คลิกดูได้ ทีนี้ในเนื่องจากว่าไอ้ตัวเนี้ย นะครับ เป็นตัวฟรีนะครับ มันก็เลย มีข้อจำกัดในบางอย่างนะครับ ที่ไม่สามารถที่จะ แก้ไขหรือเพิ่มเติม โชว์รูปได้พอประมาณนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ถ้าจะเพิ่ม add to cart ก็กดเพิ่มตรงนี้ได้ นะครับ มันก็จะเพิ่มเข้าไปในฐานข้อมูลของเราอยู่ด้านบนนี้ นะครับ การเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ product list นี่นะครับ เราไปที่ เมนูแล้วก็main menu นะครับ แล้วก็ไปตัวสุดท้ายนี่ product list นะฮะ ผมจะแก้ไขดูนะ ชื่อเป็นว่าเป็นรายการสินค้าแล้วกัน เป็นรายการ สินค้า นี่นะครับ บันทึกและปิด นะพอ preview ดูอีกทีนึง ก็ เมนูก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อแหละนะครับรายการสินค้าแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ ให้ลองฝึกได้ทำดูนะครับ เรียกว่าตัว hikashop นะฮะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ มีการเก็บฐานข้อมูลนะครับ มีรูป ลักษณะของสินค้าที่ add to cart ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองฝึกทำดูนะฮะ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ ลองทำดูก่อนนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าในส่วนของการเก็บอะไรต่างๆพวกนี้อยู่ตรงไหนนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับ